ใส่สบายค่ะ รองเท้าใส่สบายนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะ ห่อนะคะ วันนี้เราสั่งของมาจากจีนนะคะนี่ค่ะมาถึงแล้วเนาะก็ประมาณครึ่งเดือนเนาะ ก็ ของมาจากเมืองจีนนะคะเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ มาดูกันเลยค่ะรู้สึกว่าจะอันนี้ก็คือว่า แขนนะคะ เวลาเราปวดเนาะอันนี้ เราก็จะใส่ตามรูปนะคะใส่ตามแบบนี้เนาะอันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวต้องแกะมาดูก่อนนะคะ อ้าวอันนี้ก็สั่ง เป็นที่ใส่หูฟังนะคะ ตอนแรกเราเข้าใจผิดเนาะ คิดว่าเป็น ที่หูฟังแต่เป็นที่ใส่นะคะอันนี้ก็พอดีเราก็สั่งที่ใส่เนาะเราไม่มีเนาะ อันนี้นะคะนี่ เราก็จะมาใส่ พอเราชอบหายชอบลืมเนาะ ก็โอเคก็ได้ไป ประมาณนี้ก็ นี่นะคะ นี่ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็สั่งจากเมืองจีนนะดีมากๆเลยนะคะอันนี้ อันนี้รับรับประกันคุณภาพ อันนี้ก็เป็นแว่นนะคะแว่นขับรถ เป็นแว่นกันแดดขับรถซึ่งมันก็เป็นพลาสติกนะคะราคาถูกๆมันก็ไม่ใช่ว่าดีเลิศเนาะแต่เราก็สั่งนะคะนี่ เป็นแว่นกันแดดแบบนี้ใหญ่ๆเนาะกันเพราะเราเป็นภูมิแพ้นะคะก็ใส่ป้องกันได้ดี ก็เราลองสั่งดูนะคะว่าเป็นยังไงว่าราคาถูกมากค่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปอันนี้ก็ที่ใส่โทรศัพท์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้ ที่ติดในรถนะคะอันนี้ที่ติดในรถเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาประกอบอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ที่ติดในรถนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะนี้เนาะเราก็ลองสั่งดูเนาะเพราะของมันถูกมาก นี่ค่ะติดในรถเนาะเดี๋ยวมาลอง ชมทีหลังเนาะอันนี้อะไรก็ไม่ทราบ อันนี้น่าจะเป็น ที่จับโทรศัพท์เนาะเวลาเราเดินถ่ายรูปเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าเราได้ นี่ค่ะ ด้าม อ้าว อันนี้เราสั่งแบบอันยาวเนาะได้อันสั้นมาก็ไม่เป็นไรก็เราก็ตั้งโต๊ะก็เรามีมือถือหลายเครื่องเนาะก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเนาะ มันถูกมากนะคะพี่น้องถูกของจีนเนาะ มันจะว่าดีมันก็ไม่ใช่ว่าดีทุกอันเนาะ ก็อันนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนะคะอันนี้คืออะไรก็ยังไม่ทราบ อันนี้หกอย่างเราสั่งไปสิบเอ็ดอย่างนะคะ ดีไม่ดีเราก็ไม่รับประกันเนาะอันนี้ก็เป็นแว่นเหมือนเดิมนะคะเป็นแว่นเนาะ เป็นแว่นนะคะอันนี้ เป็นแว่น ดูโทรศัพท์นะคะอันนี้ เราลองสั่งดูนะคะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ นี่นะคะที่เราสั่งมานะคะเป็นยืดเราใส่ป้องกันการเจ็บปวดแล้วก็ทำให้แขนเรียวนะคะในแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ดีมากนะคะอันนี้ ค่ะสรุปโดยรวมนะคะของที่เราสั่งมาวันนี้ เราก็สั่งผิด สั่งอันนี้ผิดไปหนึ่งอันนะคะ อันนี้เราสั่งอันยาวได้อันสั้นนะคะแต่ก็ใช้ได้ แล้วก็โดยรวมแล้วโดยรวมแล้วอันนี้โอเค แต่ว่า ถึงมันจะไม่มีประสิทธิภาพเนาะเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันไม่ค่อยจะมาตรฐานสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดีอยู่อันเดียวนะคะอันนี้มันก็แปลกๆเนาะแต่ก็โอเค โดยรวมแล้วเราสั่งเกินมาหนึ่งอันอันนี้นะคะ แล้วก็รองเท้ารองเท้า รองเท้าอันนี้ก็โอเคนะคะแต่ว่าเวลาใส่แล้วมันก็ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าตอนที่เราสั่งเราไม่ได้เอาตัวนี้นะคะแต่ว่าตอนที่เรากดส่งไปที่จะไปจ่ายเงินแล้วมันมันไม่ลบออกนะคะแต่คู่นี้จะดีมากเลยค่ะคู่นี้สวย แล้วก็ใส่แล้วสบายเท้ามาก เราสั่งไซส์เกินมาป้องกันไม่ให้มันเล็กนะคะแล้วก็ ถือว่าใช้ได้รองเท้าคู่นี้ใช้ได้มากสุดยอดค่ะ คู่นี้ก็โอเคนะคะแต่สู้คู่นี้ไม่ได้นะคะคู่นี้ถูกกว่าคู่นี้แพงกว่านะคะแล้วก็กระเป๋าก็ไม่ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่กี่ไม่ไม่แพงนะคะ แต่เราก็ถือเล่นๆได้นะคะถือเล่นๆได้กระเป๋าสตางค์กุญแจอะไรพวกนี้เนาะ โดยรวมอันนี้ก็จะเป็นที่คาดคอนะเวลาคอเจ็บเนาะเราสั่งอันหนึ่งแต่มันมาสองอันเพราะเราไปกดไม่ได้กดออกจากตะกร้าเนาะ อันนี้ก็จะผิดปกตินิดนึงนะคะไอตัวล็อกตัวนี้มันล็อกไม่ได้นะคะก็ถือว่า ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ก็เราเดี๋ยวมาใส่กาวเอาเนาะเราสั่งเกินมาที่แขวนในรถยนต์นี่ก็เกินมาหนึ่งอันเนาะก็ไม่เป็นไร อันนี้ ก็เป็นสองอันที่แขวนรถยนต์เนาะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งนะคะ แล้วก็โดยรวมแว่นนี้ก็ไม่ได้มาตรฐานแต่ว่า เป็นแว่นกันแดดแล้วมันเบา มันใส่สบายๆเนาะ มันก็ไม่ได้มีราคาแพงเนาะ นี่ก็เป็นแว่นกันแดด ก็ลองสั่งดูนะคะถูกๆ อันนี้ก็ จะเป็นแว่นที่เราใส่ขับรถตอนกลางคืนกลางคืนนะคะ อันนี้ ซื้อมาไว้นะคะ ลองดูว่า แต่มาตรฐานมันก็ไม่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ถ้าเกิดมันเสียอะไรเราก็ไม่ได้เสียดายตังค์เนาะ ก็โดยรวมแล้วเราพอใจกับรองเท้านะคะ รองเท้านี่สวยนะคะ รองเท้าสวยใส่สบายมาก แล้วก็พอใจกับสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ ที่เราไม่ไม่พอใจเพราะว่าไอ้นี่มันใส่ไม่ได้เนาะ มันหลุดแต่เราจะใส่กาวเอาก็โอเคค่ะ สั่งเกินมาแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ที่ใส่หูฟังนะคะ เราก็คิดว่าเป็นหูฟังเนาะ แต่เราก็ใส่หูฟังได้เนาะ รวยรวมวันนี้นะคะก็พอใจอยู่นะคะ ถึงว่า มาตรฐานมันจะไม่ได้อย่างพวกนี้พลาสติกพวกนี้ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเท่าของแพงๆเนาะ แต่ถ้ามันเสียหายเราก็ไม่ได้เสียดายอะไรกระเป๋าใบนี้ก็ไม่ค่อยจะ มาตรฐานเนาะดูจากการเย็บเนาะแล้วก็ผ้าเป็นเป็นพลาสติกนะคะ รองเท้านี่จริงๆเราไม่ได้เอานะคะ แต่เรากดออกจากตะกร้าแล้วทำไมมันติดมาเนาะเราก็เลยจำเป็นอ๋อก็ถือว่าเอาไว้ใส่ พอเราชอบใส่ผ้าใบกันนะคะ อยู่ที่นี่เราไม่ได้ใส่ส้นสูงกันนะคะ ค่ะ โดยรวมวันนี้แกะกล่องออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ชอบรองเท้าคู่นี้มากนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ชมนะคะ ชมนะคะ นี่ค่ะ ของสั่งจากจีนนะคะ ก็มาตรฐานก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แพงมากเนาะ เราก็จะไม่สั่งเพิ่มนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ รองเท้านะคะ ใส่สบายค่ะ รองเท้าใส่สบายนะคะ